เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ความวุ่นวายใจทั้งหมดที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องคน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันสามารถแก้ได้ด้วย ความคิดแค่หนึ่งเดียวล่ะ วันนี้เราจะมาลองค้นหาคำตอบนี้ไปด้วยกันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ความเครียด ความกังวล หรือความผิดหวัง ที่พวกเราแบกกันไว้ทุกวี่ทุกวัน ถ้าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันมีกุญแจอยู่แค่ดอกเดียวที่ไขได้หมดเลย แล้วกุญแจดอกนั้นมันซ่อนอยู่ในประโยคสั้นๆ แค่ประโยคเดียวโหมันจะน่าทึ่งขนาดไหนกัน เอาละครับ ไม่ต้องรอช้ากันแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าประโยคที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และนี่เลยครับ คือคำตอบสิ่งทั้งปวงอันใครๆ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ท่านพุทธทาสภิกขุเคยสรุปไว้นะครับว่าแค่เราเข้าใจประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยก็เหมือนกับเราเข้าใจหัวใจของคำสอนทั้งหมดเลยทีเดียว คือมันดูสั้นๆ ง่าย ๆ นะครับ แต่ความหมายนี่ลึกซึ้งมากๆเลย แล้วไอ้คำว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือตอนที่เราเอ่อเอามันมาเป็นเรื่องของเรา อย่างเช่น ตอนอกหัก แล้วเรารู้สึกว่าฉันขาดเขาไม่ได้ หรือตอนโดนใครว่ามาแล้วก็คิดว่า ฉันมันแย่จริง ๆ เห็นไหมครับ นั่นแหละคือการที่เราเอาความรู้สึกหรือความคิดพวกนั้นมาผูกติดกับตัวเราของเรา จนสุดท้ายมันก็กลายเป็นความทุกข์ที่มันหนักอึ้งอยู่ข้างใน โอเค พอเรารู้แล้วว่าไม่ควรจะไปยึดอะไรไว้ คำถามที่มันผุดขึ้นมาทันทีเลยก็คือ อ้าว แล้วเราควรจะทำยังไงล่ะ ใช่เลยครับ นี่แหละคำถามสำคัญที่เชื่อว่าหลายคนคงกำลังคิดอยู่ในใจเลยว่า ในชีวิตจริงที่มันวุ่นวายสักขนาดนี้เราจะไปฝึกเรื่องแบบนี้กันได้ยังไง มันต้องไปนั่งสมาธิทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือเปล่า คือปกติแล้วเนี่ยจิตใจของเรามันทำงานเร็วมากเลยนะครับ ลองดูตามปฏิกิริยาลูกโซ่นี้กันนะ เริ่มจากที่เราเห็นอะไรบางอย่าง หรือได้ยินอะไรสักอย่างปุ๊บ จิตมันจะตัดสินทันทีเลยว่า ชอบหรือไม่ชอบ ดีหรือไม่ดีพอตัดสินปุ๊บ มันก็จะเกิดความอยาก คืออยากได้เข้ามา หรืออยากจะผลักมันออกไป แล้วจากนั้นเราก็เข้าไปยึดเลยครับว่า ความอยากนั้นน่ะ มันเป็นของเรา ฉันต้องได้สิ่งนี้ ฉันเกลียดสิ่งนี้ และสุดท้ายบูม กลายเป็นความทุกข์ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกังวล หรือความผิดหวัง ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นแบบเร็วมากในชั่วพริบตาเดียวเลยครับ แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถหยุดไอ้โดมิโนตัวนี้ได้นะครับ กุญแจสำคัญเลยก็คือการรู้ทันมันตั้งแต่เนิ่นๆ คือรู้ตัวให้ได้ก่อนที่มันจะล้มทับกันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นภูเขาแห่งความทุกข์ก้อนใหญ่นั่นเอง แล้ววิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นะครับ มันเรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อเลย ก็คือการสักแต่ว่า คือยังไง ก็คือเมื่อตาเห็นรูป ก็ให้มันเป็นแค่การเห็น เมื่อหูได้ยินเสียง ก็ให้เป็นแค่การได้ยิน ไม่ว่าจมูกจะได้กลิ่น ลิ้นจะลิ้มรส หรือแม้แต่อารมณ์ที่มันผุดขึ้นมาในใจ ก็ให้เป็นแค่การรับรู้มันเฉยๆ ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อว่า นี่คือฉัน นี่คือของฉัน แค่นี้เองครับ แค่นี้จริง ๆ วงจรของความทุกข์มันก็จะถูกตัดฉับออกไปตั้งแต่ต้นทางเลย พอพูดถึงการปฏิบัติอะไรแบบนี้ ภาพในหัวของหลายคนอาจจะนึกถึงการไปวัดไปเข้าป่าใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วห้องปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยมันง่ายและใกล้ตัวกว่านั้นเยอะเลย คือเรามักจะมีความเชื่อกันผิดๆนะครับว่าต้องไปหาที่สงบสงบ ต้องไปวัด ต้องเข้าสถานปฏิบัติธรรมเท่านั้นถึงจะฝึกได้ แต่ท่านพุทธทาสย้ำอยู่เสมอเลยครับว่า ห้องปฏิบัติการที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมันก็คือร่างกายและจิตใจของเราเอง ที่นี่และเดี๋ยวนี้เลย ทุกวินาทีที่เราหายใจอยู่เนี่ยคือโอกาสในการฝึกฝนทั้งนั้นครับ ใช่แล้วครับคำสอนชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อจะดับทุกข์เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทั้งโลก หรือปฏิกิริยาของใจเราต่อสิ่งเหล่านั้น ทั้งหมดมันรวมอยู่ภายในร่างกายที่ยาววาหนึ่งของเรานี่เอง ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกลตัวเลยครับ ทีนี้เพื่อเราเข้าใจเรื่องการไม่ยึดติดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก แม้กระทั่งการไม่ยึดติดในตัวคำสอนเอง มันมีเรื่องเล่าอุปมาเรื่องหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยก็ได้ครับ ลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่า ธรรมะหรือคำสอนต่างๆ เนี่ยมันก็เหมือนกับแพ ใช่ครับ แพที่เอาไว้ข้ามฟาก หน้าที่ของมันคือเป็นเครื่องมือ เป็นยานพาหนะ ที่จะช่วยให้เราข้ามจากฝั่งแห่งความทุกข์ ไปสู่ฝั่งแห่งความสงบสุข มันไม่ใช่สมบัติล้ำค่าที่เราต้องไปกอดรัดเอาไว้แน่น ๆ เลย และนี่คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นครับ เมื่อเราใช้แพกันแบบผิดๆ หรือก็คือการยึดติดแม้กระทั่งในตัวคำสอน อย่างแรกเลยก็คือ ข้ามฝั่งมาได้แล้ว แต่ก็ยังแบกแพไปด้วย เหมือนคนเรียนรู้มาเยอะ แต่ก็แบกความรู้นั้นไว้จนหนักไม่ยอมปล่อยวาง หรือบางคนก็มัวแต่สร้างแพให้มันสวยๆวิจิตรบรรจงเลย เพื่อเอาไว้อวดคนอื่น หรือที่แย่ไปกว่านั้น คือเอาแพเนี่ยไปใช้เป็นอาวุธไปไล่ฟาดคนอื่น เอาความรู้ของตัวเองไปตัดสินคนอื่น และสุดท้ายที่เจอบ่อยมากก็คือ มัวแต่หมกมุ่นกับการต่อแพศึกษาทฤษฎีไปเรื่อยๆ แต่ไม่เคยเอาแพนั้นลงน้ำเพื่อข้ามฟากเลยสักที สุดท้ายก็อยู่ที่ฝั่งเดิมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมันจึงอยู่ที่นี่ครับคำสอนคือยานพาหนะ คือเครื่องมือที่จะนำเราไปสู่อีกฝั่ง มันไม่ใช่สมบัติถาวรที่ต้องยึดถือเอาไว้ เป้าหมายไม่ใช่การสะสมความรู้ ไม่ใช่การมีแพที่สวยที่สุด แต่คือการไปให้ถึงฝั่งตรงข้ามให้ได้ ก็เท่านั้นเอง แล้วทีนี้พอเราใช้แพอย่างถูกต้อง ข้ามไปถึงฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จแล้วคำถามคือที่นั่นมันคืออะไรไอ้ฝั่งตรงข้ามที่เราพูดถึงกันเนี่ย เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่อะไรกันแน่ เป้าหมายสูงสุดนั้นมีชื่อเรียกว่าอมตะธรรมครับ ซึ่งท่านพุทธทาสได้อธิบายไว้อย่างเรียบง่ายมากๆเลยว่า มันก็คือสภาวะที่จิตใจของเราเนี่ยมันปราศจากไฟสามกอง คือไฟแห่งความโลภ ไฟแห่งความโกรธ และไฟแห่งความหลงโดยสิ้นเชิง มันคือความสงบเย็นอย่างแท้จริงครับ และที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดเลยก็คือ สภาวะที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายที่ไกลตัวหรือลึกลับอะไรเลยนะ จริงๆ แล้วเราทุกคนสามารถชิมรสชาติของมันได้อยู่ตลอด ในทุกขณะที่จิตใจของเราเป็นอิสระจากไฟพวกนั้น แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ไม่กี่วินาทีก็ตาม มันคือความสุขสงบที่เราสัมผัสได้จริง ๆ ที่นี่เดี๋ยวนี้เลย และสุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองสังเกตดูเล่นๆนะครับว่าถ้ามีสักเสี้ยววินาทีจริง ๆ ที่ใจของเราเป็นอิสระจากการเข้าเป็นยึดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นตัวเราหรือของเราได้อย่างสมบูรณ์ ความรู้สึกในตอนนั้นมันจะเป็นยังไงกันนะ ลองไปค้นหาคำตอบนี้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนกันดูนะครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นประตูบานแรกที่เปิดไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ที่เราทุกคนกำลังตามหากันอยู่ก็เป็นได้ครับ